สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Say Hi สไตล์อาเซียน
Say Hi สไตล์อาเซียนแพรค่ะ
ออมแอมค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะก็ต้อนรับสู่รายการ Say Hi สไตล์อาเซียนค่ะ และวันนี้นะคะ รายการของเราก็มีเรื่องที่น่าสนใจ เกี่ยวกับประเทศต่างๆ ในประชาคมอาเซียนมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะเพราะในสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ
เราก็ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสกุลเงินของประเทศต่างๆวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ
ค่ะ
เรายังคงอยู่ที่เรื่องของสกุลเงินแล้วก็เงินตราของประเทศต่างๆ แต่จะเป็นประเทศอะไรคะพี่ออมแอม
ค่ะ วันนี้เราไปกันที่บรูไนค่ะ
สำหรับประเทศบรูไนดารุสลาม หรือเนการาบรูไนดารุสลาม ใช้สกุลเงินดอลลาร์บรูไนค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบัน หนึ่ง ดอลลาร์บรูไนเท่ากับประมาณ ยี่สิบห้า บาท ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนในขณะนั้นค่ะ
ซึ่งธนบัตรที่พิมพ์ออกใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ มีฉบับละ หนึ่ง ดอลลาร์ ห้า ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์ ยี่สิบ ดอลลาร์ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ห้าสิบ ดอลลาร์ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ห้าร้อย ดอลลาร์ หนึ่งพัน ดอลลาร์ และก็ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ประเทศบรูไนนะคะ ก็ลองนำความรู้นะคะ อันนี้นะคะที่พวกเราได้บอกไปว่ามีสกุลเงินแบบไหนบ้างนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนประมาณไหนนะคะอาลองไปใช้ดูว่าจะใช้ได้ถูกต้องหรือไม่แต่อาจจะต้อง
เป็นยังไงอ่าฮะ ค่ะ
มีการหาข้อมูลก่อนนะคะ เพราะว่าในแต่ละช่วงเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะไม่เท่ากันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ มาถึงสุดท้ายของช่วงรายการของเรานั่นก็คือช่วงภาษาอาเซียนค่ะ Membeli Belah แปลว่าร้านค้า
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วค่ะในรายการ
ค่ะ
Say Hi สไตล์อาเซียน
Say Hi สไตล์อาเซียน
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ